สวัสดีครับรายการหมีชาแนลวันนะครับแหมวันนี้นะครับเราจะมาเสนอเกี่ยวกับสูตรลับๆอาหารของอาม่าอีกแล้วนะครับนั่นก็คือราดหน้านี่เองครับราดหน้าเนี่ยทำกันยังไงง่ายไหมนะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ว่าราดหน้าสูตรอาม่าลับๆจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็น่าทานไหมนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับไปกัน สวัสดีครับอาม่าวันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวราดหน้าหมูและกุ้ง
เอ๊
ก่อนอื่นเราเอาแครอท เอามาลวกก่อน
สีสันสดใสดีเนาะ
แครอทเนี่ยนึกว่าดอกไม้
โอ้ผัก ผักนี่ก็ต้องแบบเอาสดๆเนาะ
สดๆ
สดๆจากสวนจากไร่เลยนะครับนี่เนี่ยเห็นไหมฮะอาม่าเขาไป
จากโครงโครงการหลวงไม่ได้
<laughs>
อาม่าเขาไปขุดมาจากเนี่ยจากในสวนเลยเห็นไหมครับท่านผู้ชมสดจริงๆนะเนี่ย
ตลาดน่ะเหรอ
อ่าฮะไม่ใช่ตลาด
<laughs>
โครงการหลวง
อ๋อโครงการหลวง
โครงการหลวงอ๋อ
โอ้ดีจังเลย
อันนี้คือผักปลอดสารพิษนะครับเพราะว่าอันนี้เราเลี้ยงอยู่ในมุ้งเห็นไหมฮะท่านผู้ชม
Wow. เลี้ยงอยู่ในมุ้ง
ใช่
นึกว่าปลูกอยู่ในมุ้ง
อ๋อปลูกอยู่ในมุ้งใช่ใช่แล้วปลูกอยู่ในมุ้ง
<laughs>
หากันอีกแล้ว
เออ
อ่ะ
เอาตรงก้านแข็งๆลงก่อน
เอาลวก ใช่อันนี้ก็
ลวก
แล้วก็เอาใบลง
ลวกลวกลวก ลวกให้ให้มันสุกใช่ไหมครับ
ลวกให้มันสุกแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคไปในตัวด้วย
อืม
Wow.
เพราะเดี๋ยวก่อนเราลวกเสร็จเราจะทำไอ้น้ำตรงเนี้ยเราจะเททิ้ง
ค่ะ
ให้มันเดือดก่อน
เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อต่อไปนะครับ
หลังจากเดือดแล้ว
ค่ะ
รู้สึก ทุกอย่างมันจะ สุกแล้วเราก็จะช้อนขึ้น
ไปใส่นู่น
อืม
อาพัก
เอามาพักเอาไว้อ่า
เหนื่อยแล้ว
พักให้สะเด็ดน้ำ
น้องเหนื่อยเนาะเลยพักก่อน
พักก่อน
<laughs> ให้เสด็จน้ำ
อืมนอนสบายใช่นะ
ใช่
อันนี้ตกลงเราทำอาหารกันอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
เอาอาหาร
เราจะทำราดหน้า
อ่าทำราดหน้าโอเค
อืม
จะตกลงเอง
ใส่น้ำมันนิดนึง
เส้นใหญ่
นิดเดียว ชโลมชโลม แล้วก็เอาก๋วยเตี๋ยวลงไปผัด
เอาเอาชามมาใส่ก๋วยเตี๋ยวไหมคะหรือใส่เอาเส้นใส่อะไร หรือใส่ที่เดิมโอเค
บ้านอาม่านี่มีลมตลอดเลยนะครับท่านผู้ชม มาทีไรเจอลมทุกที
เหมือนทำอยู่ชายทะเล
อืมใช่แล้วเห็นไหมครับมีคลื่นทะเลด้วยไม่ใช่
สู้สู้
ทำไมไม่ใส่จริงปริมาณเยอะๆครับอาม่า ใส่หมดเลยเหรอครับ ครึ่งกิโล
ได้ ได้
อืม
คนพูดต้องรับผิดชอบนะ
<laughs>
แล้วกัน โอ้ลม เหมือนไปเที่ยวบางแสนเลยนะเนี่ย อะไรไงต่อครับ
ลมแรงมากหลังบ้านเรา
อืม
อันนี้คือเอาลงไปยีในกระทะก่อนนะครับ
อือหือ
โอ้ท่านผู้ชม ต้องฟังเสียงนี่ครับฟังเสียง ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลย
อืม
อันนี้เหมือนเชฟมืออาชีพเลยครับจริงๆแล้วมันต้องมีไฟลุกนะครับไฟลุกแบบนี้อืม
<chuckles>
คล้ายๆคล้ายๆ
อันนี้คืออะไรคะหม่าม้า
สีหวาน
อ่า
หรือซีอิ๊วดำ
ค่ะ
ฟังฟังเสียงดูโอ้โห
นี่ อ่า
อันนี้เราไม่ได้รับสปอนเซอร์นะครับแต่ว่าใช้ในใน
<chuckles> การทำ
ประมาณนี้ในการทำอาหาร
อือฮึ
ต้องฟังเสียง สีสันเป็นไงครับท่านผู้ชมโอ้โหเห็นแล้วน้ำลายหกเลยเนี่ย
นี่เจี๊ยะเลย
เหมือนร้านภัตตาคารขายไหมครับ
ไฟลุกเลย
ใช่เจ๊ก็จะทำมันอย่างนี้ ส่วนใหญ่ ไฟลุกไฟลุก
อืม
นี่นี่อาม่าก็ผัดไฟลุกเหมือนกันนะครับเนี่ย
ไม่งั้นก็ไม่อร่อยเด็กก๋วยเตี๋ยว
ใช่ต้องไฟลุกๆอย่างนี้นะครับ
อืม
เราไปกินบางร้านยังไม่ทันผัดเลย
ค่ะ เป็นไง
ต้องเอามาสามจาน
<laughs>
จานอ่ะต้อง
สามสามเลยใช่ไหมคะ
อืม
สามจาน อาม่าก็จะใส่ไข่ด้วยนะครับเป็นไข่สดนะครับเพิ่งออกมาจากไก่เลยนะครับเนี่ย
ออกมาจากตูดไก่
ใช่แล้ว
สดจริง
สดมาก
ๆอืม
แล้วก็ทำการผัดต่อ ให้ให้มันเข้ากัน
อืม โอ้โห
เกรียมนิดนึงนะครับท่านผู้ชมต้องเกรียมเกรียมไม่ไหม้อย่างนี้นะฮะถึงจะอร่อยถึงจะหอม
นั่น
ถ้าเกิดไม่ไหม้อย่างนี้ก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ต้องต้องไม่ไหม้อย่างนี้
อืม อืม
แล้วก็ใส่ในชามก่อนนะครับ เดี๋ยวพวกเราก็จะทำการชิมให้ท่านผู้ชมได้ ได้ชมกันว่ารสชาติเป็นยังไง ในตอนท้ายนะครับ
อือหือ
อ่า
เดี๋ยวดูตอนต่อไป
อ่า พักไว้ตรงนี้ก่อน นะครับแบ่งไว้เป็นชามๆอืม เป็นชามๆอย่างนี้เห็นไหม
เหมือนหม่าม้าทำให้ เอฟ ซี ชิมคนละชามคนละชามเลยนะ
ใช่เดี๋ยวเราจะชิมแทน
ไปไว้ที่อื่นมา
เอฟซีทั้งทั้งหลายครับ
นางลม
ใส่ซอสหอยนางรม
อ๋อ
กะเอานะครับเพราะว่าแต่ละ ปริมาณไม่ไม่เท่ากัน น้ำตาลปี๊บ
ใส่ชูรส
ผงอร่อย
ผงอร่อยหนึ่ง
ใช่
นิดนึง
<laughs>
แล้วก็ ใส่อะไรอีกเพิ่มเติมอีกครับ
เต้าเจี้ยวหายไปไหน
อ่าใส่เต้าเจี้ยวนิดนึงนะครับ
อืม
รสชาติกลมๆน้ำตาลทรายนิดนึง
แปลกทำอะไรอะไรก็ เหงื่อแตก
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับตอนนี้คนให้เข้ากัน
น้ำตาลปี๊บ
อื
น้ำตาลปี๊บกับเต้าเจี้ยว
ม
หอมแล้วท่านผู้ชมครับหอมมาก
หอมมาก
เอาพริกไทยมาใส่
พริกไทย
นู่นแค่นี้
ใส่พริกไทยลงไปแล้วอ่ามันใส่พริกไทยลงไป
ใส่หมูก่อน ใส่หมูก่อน
หมูนี่ก็ต้องเป็นหมูที่สดๆนะครับมาจากหมูเป็นๆ
หมูหมัก หมูหมักแล้ว
ต้องใช้หมูเป็นๆไหมครับ
เอาหมูเป็นๆออกมาดิ
อ๋อเนี่ยเหมือนในในจอทีวีครับเนี่ยฮะ
<laughs> หมูเป็นๆกุ้งเป็นๆ
เป็นไงครับ กุ้งก็ออกมาดิ้นให้ดูเห็นไหมครับ
อืม
อ๋อ ต้องใช้กุ้งอย่างนี้เราใช้กุ้งอย่างนี้กันนะครับท่านผู้ชม ใช่ครับมันต้องเป็นกุ้งสดๆเป็นๆเลย
เอาไปเก็บ
อือฮึ
เสร็จแล้วอันนี้ก็ใช้แป้งแป้งอะไรครับ
ข้าวโพด
ใช้แป้งมันเนาะ
แป้งข้าวโพด
แป้ง
ใช่ไหมครับ
แป้งมันมาทีนี้
อ๋อ
ทีนี้มาม่าใส่แป้งมัน
โอเค โอเค
ใช่อ๋อใช้แป้งมัน
อ่ะ
นิดนึงครับใส่เพื่อ
แป้งมัน
รสชาติกลมกล่อมอย่าใส่เยอะนะครับ
โอ้
ใส่เยอะ
ต้องใส่ไปดูไปเนาะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันเหนียวไป
ใช่ครับ เหนียวเหนียวไปมันจะดูเหมือนไอ้ที่ทากระดาษอะ
กาว
กาวเออใช่กาวแป้งเปียก นี่อันนี้เราก็มาใส่ตอนหลังนะครับเพราะว่ามันจะสีสันมันจะได้สด
ก็ใส่ผัก โอ้โห
ดูสดใส สวยงาม
น่าทานมากเลยค่ะ
นะครับท่านผู้ชม
โอ้
เห็นไหมครับ
โห
โอ้สีสวยเอาละครับ คนกันเป็นกัน ก็เป็นอันเสร็จใช่ไหมครับ
เสร็จสิ้น เป็นอันเสร็จสิ้น
เอ๊ น่าอร่อยมากเลยอ่ะ
แล้วก็มาทำการใส่ ในชามนะครับ
ปิดปิดปิดแก๊สปิดเลย
ปิดเลยโอเค
ทำการปิดแก๊สด้วยนะครับท่านผู้ชม ทำเสร็จแล้วก็ทำการปิดแก๊ส
อืม
เป็นไงครับ
นี่ของเฮียหมี
น่าทานใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะไปทำแล้วก็ประกอบอาชีพได้นะครับ
ชามชามนี้ของ เอฟ ซี วี ไอ พี
ใช่แล้วนี่กุ้งตัวโตๆเลย
ใช่
ใส่หมูด้วย
ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันได้นะคะ
วางไว้ที่โต๊ะ
ครับเดี๋ยวเราไปชิม
มาม้ามาม้าทำให้ อืม
นี่อ่ะ
อืม
นี่
อ่า
เอฟ ซี ของมาม้า เอฟ ซี วี ไอ พี เย้
อ่ะรสชาติเป็นไงมั่งบอกท่านผู้ชมนี้
อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจังเลย
รสชาติ
มากินด้วยกัน น้ำเต้าเจี้ยว แล้วก็
น้ำซุป
น้ำ
หวานมันเค็ม
มันหอม หอมเต้าเจี้ยว
แต่ผมว่าไม่ต้องเติมแล้วนะครับท่านผู้ชมมันมันพอดีแล้ว
ใส่ข้าวเจี้ยวอย่างเดียว
อืมพอดีแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องหมีชาแนลวันด้วยนะครับ
ผัก ผักก็สดกรอบมากเลย
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวป้อน ป้อนท่านผู้ชมหน่อยมาม่า
อืมอืมนี่นี่นี่
ป้อนมาให้หนูกุ้ง
นี่นี่กุ้งกุ้ง
มาทานด้วยกันนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไป คลิปนี้ทานก่อนแล้ว
อ่าโอเค
โอเค
อืม
กดไลค์ กดแชร์ให้มาม่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
อาม่าอาม่า
อาม่า
อาม่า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 
อาม่า
อืมนี่ดู insert insert โอ้ อือหือ เป็นไงครับ น่าทานน่าตี้ บ๊ายบายโปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ